หน้าที่ของพี่เลี้ยงมีอะไรบ้าง เมื่อคุณเข้ามาอยู่ธุรกิจไอยาลาแพลเน็ตและคุณอยู่ในทีมของช้างใหญ่ แน่นอนว่าคุณจะไม่ทำงานคนเดียวแน่นอน เราจะมีพี่เลี้ยงค่ะ และพี่เลี้ยงจะบอกอะไรกับคุณบ้าง คุณต้องมีสามความคิดนี้คือหนึ่งคุณคือเจ้าของธุรกิจค่ะสองธุรกิจนี้คือการลงทุนระยะยาวไม่ใช่ทำวันนี้พรุ่งนี้ประสบความสำเร็จ และข้อสามค่ะ ถ้าคุณช่วยให้คนอื่นประสบความสำเร็จด้วย คุณก็สำเร็จด้วยค่ะ สี่ Why ค่ะ ที่คุณต้องรู้ก่อนการทำธุรกิจก็คือเรื่อง Why Network Why Network หมายถึงธุรกิจเครือข่ายเนี่ยเป็นธุรกิจแห่งการแบ่งปันค่ะ และต้นทุนน้อยลงทุนก็ต่ำมีความเสี่ยงน้อยมากเลยค่ะ และที่สำคัญคือให้เรานึกถึงธุรกิจเครือข่ายเหมือนธุรกิจแฟรนไชส์ค่ะ เราแค่เปลี่ยนกิจวัตรเป็นกิจการค่ะ สองค่ะ Why ไอยาลาทำไมคุณจะต้องเลือกทำที่บริษัทไอยาลาแพลเน็ตเพราะไอยาลาปัจจุบันนี้ดำเนินธุรกิจมา สิบสี่ ปีแล้วนะคะ และที่สำคัญคือเรามีผลิตภัณฑ์ที่เป็นนวัตกรรม โดดเด่นและแตกต่างมากค่ะ ใช้แล้วเห็นผลมีการซื้อซ้ำด้วยค่ะ และอีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของผู้สำเร็จค่ะ เรามีคนสำเร็จที่รับรายได้จริง ตลอดระยะเวลา สิบสี่ ปีนี้นะคะ และที่สำคัญคือเรามีวิสัยทัศน์ของผู้บริหารที่สุดยอดมากๆเลยค่ะ สามค่ะ Why I Join เล่าเรื่องของตัวเองค่ะ ว่าทำไมคุณถึงตัดสินใจเข้ามาทำธุรกิจไอยาลาแพลเน็ตคุณชอบตรงไหนคุณประทับใจเรื่องอะไรนะ สี่ค่ะ Why System หรือเรียกว่าระบบค่ะ เรามีการทำงานเป็นแบบแผนเดียวกันนะคะ และธุรกิจเครือข่ายจะประสบความสำเร็จได้ต้องใช้ระบบในการขับคุณต้องมีความเชื่อค่ะ เชื่อเรื่องบริษัทค่ะ และเชื่อเรื่องทีม เชื่อเรื่องระบบ และเชื่อว่าตัวคุณเองทำได้และประสบความสำเร็จได้ ต่อมาพี่เลี้ยงค่ะ จะสอนคุณแบบตัวต่อตัวค่ะ เจาะลึกเรื่องแผนปันผลและการวางโครงสร้างที่ถูกต้องนะคะ หลังจากนั้นเราก็สอนให้เขาไปดูคลิปค่ะ คลิปในเรื่องของผลิตภัณฑ์ที่เขาจะต้องรู้จักผลิตภัณฑ์ของตัวเอง เพื่อไปต่อยอดในการทำธุรกิจนะคะ หลังจากนั้นเข้าซูมค่ะการเรียนรู้ต่างๆของทีมและของบริษัทนะคะ รู้การ เอ บี ซี T up ค่ะ แบบสองต่อหนึ่งทำยังไง หนึ่งต่อหนึ่งทำยังไง และหนึ่งต่อสองทำอย่างไร เรามีคลิปให้ดูค่ะ